Guys, what's up, bro? วันนี้ก็เข้ามาเล่นเกมเซลกัน 3D นะครับ เกมเก่าก็ใช้ได้ เห็น เข้าผม
เซต้าจะซื้อไอ้นี่ไปทำไมสองอันสามอัน
ใคร เสียงเข้าไป โอ้แต่ละปืนผมก็มีนะ ผมไม่ เติมครับ เติมเยอะนะครับ อุ้ย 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 โอเค มาสิ ฮึบ อึ๊บแข่งดิแข่งดิ ไม่ใช่บอกแน่นอน ว่า บอกมันคงไม่ตายง่ายหรอก การบังคับจอด้วยสองมือนี่ผมยากนะเนี่ย อะไร เราจะโยกระโดดได้ก็ใช่แล้วแหละ โอ้ reload ผมกระสุนหมด เออ ไอ้ที่แท้อันนี้ด้วยอุ๊ย อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ เผาแม่ง งั้นเดี๋ยวมันก็โดนเผาตายอยู่ดี เลือดกูลดน้อยอะ โอ้โหอะไร โอ้ย fuck Yo, what the fuck? โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดอย่างนี้เลยเนี่ย สวยสวย โอ้โหคันแรกนะนั่นที่กูตาย ไอ้เหี้ยทีมกูแตกอย่างเดียว นี่ เออทีมกูมาว่ะทีนี้ดังมาไอ้เหี้ย เอ้ยเพื่อนคนนี้ว่ะไอ้นี่เก่ง เดี๋ยวกูเป็นแทงให้ แทงพร้อมแล้ว อุ้ยมาเอาไป มา มามา ลุงก็ไม่หวั่น ก็เหี้ยแหละ เพื่อนพร้อม อุ้ยอุ้ยมันมาอย่างหน้าเลย Yes easy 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 easy. เกมเก่าอยู่นะ ปกติผมจะเล่นคอมนะ
อีซีบอกอีซีบอกกูตั้งมึงนั่งโคตรโหเลย
ไอสัตว์เกมอย่างเก่าอ่ะ แม่ เก่าเก๊ กูพูดคำนี้เลยเก่าเก๊ มี กาชาสักหน่อยนะครับ ดูเอาไว้ดูเอาไว้ มาแล้วใช่ไหมโอ้ แล้วมันมาแทงกูใหม่ด้วยนะ เฮ้ยจำบูนได้อะ แบบนั่งหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยศัตรูอยู่ไหน ยินดีต้อนรับนะครับ มาสิ มาสิมาสิ เฮ้ย จะได้ อยู่ไหนวะเพื่อน ทีมกูมาเองว่ะ ทีนี้กูไม่ต้องแบกแล้วไม่ต้องแบกหลังหักแล้ว อ่ะระเบิด กูยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้เอง โอ้ตายเลยกู มาเลย ข้าพร้อมเสมอ ข้าพร้อมเสมอ ทำเป็นลักกิ๊ก ข้าพร้อมเสมอ ตอนนี้กูไม่พร้อมแล้วเนี่ยตายรัวๆ กูยอมเสี่ยงตาย ไม่คุ้มเลย เอ้ย ฆ่าได้จัง ใจ ยินดีต้อนรับนะครับอุ๊ย เชี่ย อุ๊ย ขอบใจนะครับเพื่อน เหี้ยเหี้ยแล้ว มีคิวกูได้มันก็บุญแค่ไหนแล้ว เอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย มาจากไหนกันเยอะแยะวะ เชี่ยอะไรเชี่ย ร้องร้องร้อง ร้องร้องร้อง จี อย่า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 คิดไปไกล อุ้ยเชียที่ กูของจริงเลยกู X4 X4 ล้อเล่นกูใช่ไหม อยากเล่นหมวกแคมเปญแคมเปญผมอ่านไม่ออกเลย แคมเปญอันเนี้ย อันนี้มันแข่งนี่ว่ะ แคมเปญคือ อันนี้หมวกโรเทอร์ เอ้ยก็อยากลองเหมือนกันไง Battle Royale มันจะแค่ไหนกันเชียววะ รอโหลดก่อน นี่คือหมวกเลย แคมเปญหรืออะไร น่าจะแคมเปญเหรอครับผมไม่รู้ ใช่แคมเปญ Let's do this แคมเปญแคมเปญ โอ้มาครับมาครับ ตุน ตุนตุง ตุง ตุน ไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยกูกำลังหัวความชมโชว์เด็กแล้ว อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวพี่อย่าทำอะไรเราเลย อะไรยิงหัวเราด้านต่ำ กูใช้มีดปาดคอมันก็ตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ my god โอ้โหเลยด้า จูเฟดี้บัสแวร์มึงมองเห็นกูได้ไง มาเลย มันระเบิด เรามีอิสระก็ไปโทรไปได้ซักซิไม่ใช่นะ มาสิแข่งกับกูปะล่ะไอ้สัตว์ กูยังช้า มีเหี้ยอะไรตรงนั้น ไม่มี มอนสเตอร์ติดยัด อีกหนึ่ง มาสิไอ้สัตว์หัวขาด หัวขาดเขาหัวขาดแม่มึงอ่ะอยู่ในนี้วิ่งเร็วอ่ะ เฮ้ย ระยะแดงมันคนที่จะได้แล้วดิ แล้วใครมันอยู่ในบ้านกูนี่มึงล้อเล่นกูใช่ไหม ยินดีต้อนรับกลับมานะเพื่อน อุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว มาดิสัตว์ มาดิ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  เหี้ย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 ของจริงว่ะ ใครมันจะกล้าสู้แบบนี้จังวะ ไม่มีใครหรอกไอ้ มีแค่กูคนเดียวแหละที่ใช้มีดสู้อ่ะ มาบอกไฟอ่ะบอกไฟอ่ะไอ้สัตว์ easy ไอ้เหี้ยดินะ โอ้ยแบบ11 นาทีแล้ว กูเหงื่อตกเลย ถ้ากูถ่ายคลิปนานไม่ได้กูขี้เกียจตัดต่อ เลยนะไปที่พอร์ตเบย์ โอ้ my god ได้กันไหม X4 มาดักเราไป คืออะไรกัน นี่คืออะไรอ่ะ อี มึงต้องตายให้หมด เฮล ฉันก็รีบไปแล้วล่ะ มีคนขอความช่วยเหลือ โอ้โห กูคิดไม่ดีเลย กูคิดอย่างเดียวไซเลนเดอร์ กูก็นึกว่าเหี้ยอะไร รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว อะไรเนี่ย มาเร็ว อุ้ยมันนี่ ไหนวะ อุ้ยเยอะเหมือนกันนี่หว่า มึงต้องรอกูด่าดิ กูไม่ถึงที่ โอ้ย เดียวแต่ ดูดิวะ เดินช้าจังวะ เดี๋ยวรู้ แล้วแป๊บนึง นี่เลย เร็ว จะตายแล้ว ไม่ได้เลย โอ้ my god ซอมบี้ ไฟบอลใช่ไหม มา นี่อะไรนักหนา โอ้น่ากลัว ไม่เห็นเลยไม่เห็นความน่ากลัวเลย อ้าว ไอ้เหี้ยตาย ตายเลย โอ้ my god โอ้ล็อกด่างใหม่ก็ขอบใจนะ แต่ที่หลังไม่ต้อง อันหนึ่ง นะ ด่านต่อไปด่านที่สามผมจำอ๋อ มีปืนให้เราเลือกเองใช่ไหมนี่30 บาท เหมือนจะมีของ อันนี้อุ้ยปืนคู่น่าจะเท่ เหี้ยปืนคู่เท่จัดเลยนะ มีอะไรไหม อันนี้70อันนี้40 sniper ก็ไม่ค่อยน่าสนใจ อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะ มีกล่องไหมอู้อันนี้ใช้เงินซื้อใช่ไหมเอาใช้เจมใช้เจม สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือปืนนี้ ก็เอาก่อนเลยแล้วกัน ชิงชู มา นั่งใครน่ะ อะไรอ่ะ จุกสมบัติเหรอ นั่งไงรถตำรวจฉันก็ขโมยเงิน เหี้ยอะไรเนี่ยกูหักเองนะเนี่ย อีกสักด่างพอแล้วผมจะมีคลิปแบบนี้หน่อย พอดีผมหิวข้าว อะ อุ๊เอฟซีเดือวัว โย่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  เดี๋ยวผีมาใหม่แล้วสนุกแล้วทีนี้ อ๋อสนุกแล้วทีนี้กู นึกว่าเสกได้ ก็กูเห็นบางอย่างกำลังบินมา มีปืนยกโป่งด้วยไงไอ้เหี้ย ตัวเหี้ย ตัวเรนเดอร์บีอ่ะโห เหี้ยมาจากไหนเยอะแยะ เหี้ยเหี้ย เอนเดอร์ โอ้ยกูมาเจ๋งนะเว้ยแต่แป๊บเหลือ11ตัวแล้วเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรจากล่างหนึ่ง ล้อเล่นกับกู ไอ้สัตว์ความหัวควย อย่าล้อเล่นกับกูนะเว้ยกูไม่เล่นกับมึง เหลือแค่นัดเดียวหายไปหมด กูไม่ใช้ชีวิตเล่นแล้ว มีที่อะไรให้กูใช้ไหมดีกว่า ดู ทำไมซอมบี้ ซอมบี้ขาหัก แต่มึงยัง ระหว่าง โอ้ยเหี้ยหมดเลย แป๊บนึง เออ เอาสิมาสิมาสิมาสิ ปืนหมดกูก็สู้ได้นะเว้ย เหี้ย เรื่องเหี้ย ตลกอ่ะ ไม่เข้าหรือวะ ปืนก็หมด แจ่มชิบหาย แล้วปืนกูก็ไม่เจอกระสุน ดีมาก เดี๋ยวแล้ว อุ้ยน่ากลัวกูใช้ปืนนี้ก่อน จะลด damage ให้มากที่สุด ดีก็ใช้ปืนนี้ต่อ โดแบดิจิตอลโอ้ยเหี้ยจะตายแล้ว แต่กูจะตายแล้วแต่ก็ไม่กลัวเลย ชิบหายไปหมดแล้ว อุ้ยเล็ม ฮึบ ชนะแล้วล่ะ โอ้แม่งเอ้ย เอาใหม่ กูขอเอาใหม่ มันนะคราวนี้กูใช้ปืนพกแล้ว เพราะแม่งยาก มาจากไหนวะจากการไอ้เหี้ยห้องทิพย์ก่อนแม่งยาก มาจากไหนวะ เหี้ยแถวนี้สัตว์ประหลาดเยอะว่ะ ตุ้ม เดี๋ยวนี่มันย้อมแมวนี่ว่ะเหี้ยย้อมแมวชัดๆ ไม่ใช้แล้วกัน เพราะเรื่องระยะแบบนี้น่าจะไหว โอ้ยเหี้ยกวนตีนได้ไงเนี่ย โอ้เหี้ยปืนพกสั่งมันควรใช้ปืนนี้ ไม่เด็ก อึ๊บอึ๊บ มันมาจากไหนดูสิวะ มาจากไหน เยอะ กูก็ว่าไม่ได้เยอะนะ มันที่ มึงนะมึง กวนตีนกูบ่อย เหี้ยอะไร ไอเรื่องพ่อไอเรื่องแม่ ยังไม่สลบ ยังไม่สลบพ่อ อุ้ยซอมบี้คอนได้ เหี้ยอะไร ตัวไหนมันวิ่งเร็วกว่าวะ ใช่ไหม เอาดิ เอาตังค์ด้วยนะ ตายละ ยังไม่หมดอีกอ่ะ กูหาของแล้ว ไม่มีกระสุนจริงดิ รอเล่นใช่ไหม มีเสียง มันมาตรงนี้เหรอ เออ เดี๋ยว รีโหลดกันมา ได้ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเกาะแต่เกาะกูไม่น่าเอาอย่างนั้น ขอเป็นฉันด้วยนี่ ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยไอ้เงี้ย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ goodbye my friend นะครับ goodbye นะครับฟลู